แฟนคลับแฟนคลับ
สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สุผู้สุคนครับผม ตอนแอดกลับมาอยู่วัดปู่สี่ศูนย์เนาะครับสมๆเนาะปู่สี่ศูนย์บ่เคยขึ้นมานั่ง บ่เคยขึ้นมานั่งก็ขึ้นมานั่งเนาะพี่น้อง ขึ้นมานั่งเลขออก เก้าศูนย์หกเข้าตรงๆเสียดายบ่ได้ลงคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ ปู่บ่เคยขึ้นมานั่งก็ขึ้นมานั่ง บ่าวเฒ่า
นั่งห้องแรก
นั่งปู่ขึ้นมานั่งครั้งแรกเข้าสามตัวตรงเลยไหมพ่อแต้ม
คุณไปนั่งทาย
ขึ้นมานั่งท้ายเสยรถมีเก้าอี้มีเก้าอี้นั่งพร้อมนี่แหม โอ้ย เว้าพักพักกันเว้าซื่อๆ
นั่งให้มันออกกันหน้าว่าสั่น
อืมครับ
วันสิออกตัวหมดวันก็บ่ออกเก้า มันออกเก้าศูนย์เจ็ดเนาะ
ครับเก้าศูนย์เจ็ดงวดก่อนนั่น แต่ว่ามันก็แปลกอยู่เด้เนาะ พากันเว้าซื่อๆว่านั่งคันไหนออกคันนั้นน่ะว่าโอ้ย เสียดายคันลงคลิปกับ เอฟ ซี ก็สิได้น้ำหลาย ก็สิถูกน้ำหลาย
วันนี้ซื้อรถนะ
ซื้อตัวใดพ่อแต้ม
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหกเอาคือซื้อตัวเก่า
ก็ตรงไหนเดี๋ยวนี้
ศูนย์
ไปเอารถไป ขับพระไปแห่พระเวทเนี่ยผมมันออกแล้วเลขท้ายรถ
เอาอันได้เอาไปอยู่บ่ปู่ได้เอาไปแห่พระเวทอยู่บ่ โอ้เอาไปอยู่ติ
ออกดีเลย
โอ้เสียดายออกคักเนาะ ออกเข้าเข้า
ตามตัวจริงๆเลย
เข้าสามตัวตรงๆเลยแต่ว่าก็แปลกอยู่เด้มื้อนั้นพากันท่วงซื่อๆเนาะปู่พา
เป็นโยมมาจากคุณกันอย่างนั้นถือกันอย่างนั้น
เสียดายบ่ได้ลงคลิป
วันนี้ซื้อศูนย์เก้าหกว่ะ
ศูนย์เก้าหกบ่
อ่า
ศูนย์เก้าหก พอแต้มว่าศูนย์เก้าหก งวดขี่มาเห็นบ่พากันท่วงซื่อๆท่วงซื่อๆบ่ลงคลิปอืม
บ่
อืมนั่งคันไหนออกคันนั้นเห็นบ่
โอ้วันนี้วันนี้สิใส่สายยาปูใหม่มันวันนี้
เออ
ยกเลิกได้พี่น้องที่ครับผมยกเลิกปู่สี่ศูนย์เป็นปู่
อืม อืม ปูสี่ศูนย์ลบออกบ่ นั่งคันไหนออกคันนั้น
เออนั่งคันไหนออกคันนั้นนะครับพี่น้องเอาว่าประมวลมวลนัวกันไป นี่ครับหลักฐานนะครับ ปูเข่าเต็มเต็มนะพี่น้องแต่ว่าให้บนลงล่าง
เข้าเต็มอยู่ดิ
ให้ล่างขึ้นบนนะพี่น้อง
นั่นน่ะ
เลขวิ่งให้ศูนย์บนเอาให้ศูนย์ล่างแต่ขึ้นบน เลขวิ่งเจ็ดให้ล่างเอาให้บนแต่ลงล่าง ประมาณนี้อ่ะเข้ากันแตกระเบิดเถิดเทิงกับพี่น้องที่ครับผม
บ่ดิปู่บอกให้จับเอาดิ
หืม
ปู่บอกให้จับเอามันเข้าตรงๆดิ อันนี้หลักสิบแหม
เขา เขาลักซิบตรงๆแต่ว่ามันเป็นล่างคนดี
โอ้อันนี้บนเนาะโอ้บนโอ้ยบนมึงเนี่ย
เออ ให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบน
โอ้นี่หลักสิบอันนี้หลักหน่วยแหม
ครับผม เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดกับ
เออเจ็ดหลักสิบ หลักสิบนี่หลักสิบของปู่มีเจ็ดแปดสามหลักหน่วยมี หนึ่งสี่หนึ่งกับสี่ แต่ปู่จับแต่เจ็ดสี่วงกลมให้เจ็ดสี่ แปดสี่สามสี่ ให้ล่างเอ้ยให้บนลงล่างเลขวิ่งก็ให้เจ็ด ซับกัน ให้บนลงล่าง ส่วนล่างให้ศูนย์ขึ้นบน หกศูนย์หกก็ขึ้นบนพี่น้อง หกศูนย์ก็ขึ้นบน ให้บนลงล่าง ให้ล่างขึ้นบนเอา ซับกัน เลขปูสี่ศูนย์แนวทางของปูสี่ศูนย์ ให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบนเนาะพี่น้องเนาะเอา ไปถามปูว่าปูขี่ มือใดปูขี่ให้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
มันที่ละ อันนี้ของหมดก้อน มันเขาคัด แต่เขาคัดอีกเรื่องถึงมีตัวเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้ามันมา จะเป็นเจ็ดหนึ่ง
อันนี้มันเป็นเลขบนล่าง
มันเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าอันเขาคัดตัวนี้แล้ว เขามาคัดตัวนี้จะมีแต่เจ็ดหนึ่งนะ
ครับผม
อืม
มันจะได้แต่เจ็ดหนึ่ง
จะได้แต่กิจหนึ่งนะปูเนาะ
มันตัวรับน้อยเก่าเลย
โอ้ครับผม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้านี่บ่ล่ะเขามาคัดแล้วมันจะได้แต่เจ็ดหนึ่ง
เขาทั้งบนทั้งล่างเลยเด่นนั่น
เอาปูคือขาเงินคือกากบาทเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเก้า
ดึงลงมา ดึงลงมาใส่มาใส่ตัวนี้มันจะมันจะมีได้แต่เจ็ดหนึ่งนะ
อืม
ครับผม เขามาเน้นเจ็ดแปดสามนี่เด้ หลักหน่วยหนึ่งกับสี่เลย
ปูเอาตัวหนึ่งกับสี่
แม่นเขาเขาคัดเป็นล่างนะเขาคัดออกเป็นล่างนะแยกออกนะ
เป็น
เว้ยเจ็ดแปด สามนี่หลักสิบบน หนึ่งกับสี่หลักหน่วยล่างอ้วนหลักหน่วยบน
ผมยังบอกผมยังบอก
รักหน่วยบน
มันตอนลง
อยู่เนี่ย
ให้หน่วยบน
ล่างไหม
ผมยังบอกอยู่มือนั่นน่ะสามตัดออกรถผมยังว่าอยู่
เออ นั่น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  มันศูนย์หกมันก็เป็นเป็นบนนะ
ครับเจ็ดหนึ่งเขาตรงๆมาทั้งบนทั้งล่าง
มันก็เขามันก็เขาทั้งบนทั้งล่าง
เข้าตรงๆทั้งบนทั้งล่างแต่มันกลับกันเด้ครับ
กลับจังเลยนี่
บออันนี้ตรงๆอยู่
กลับกันตัวปูให้ล่างมันขึ้นบนโอ้
เออเขาแยกบนแยกล่างนะ
ขึ้นบนแหม
แยกเพียงแต่ผิดแยกซื่อ
ปูปูแยกแหมครับปิด
เออคิดแยกก็คือ
ๆเออผิดแยก
ตอนเขาทั้งบนทั้งล่าง
อืม
วันนี้ปูบนล่างด้วยบัดนี้
เขาต้องมา
อันนี้เขาว่าได้แยกทั้งหมด
แล้วตรง
โอ้แสดงว่าปูเฮ็ดแล้วล่ะ
โอ้อันนี้
มันจะเป็น
โอ้
เตรียม
มันจะเป็นเศร้า
อันอันนี้สุดเต็มบ่ครับ
มันจะเป็นเศร้าสุดเศร้าโตนะ
สุดเตรียม
โอ้ย สุดเต็มยี่สิบตัว
ยี่สิบตัวตรง
ยี่ยี่สิบตัวปู
งาน
ยี่สิบ
เขาคัดหมด
อ่าแต่ปูยังไม่ได้จับออกเนาะ
ปูพันนะครับ
ไม่ได้คัด
เขาว่าได้เลยคัด
อันอันปูอันผมขอ เอฟ ซี กับอันแคปหน้าจอนะครับ <laughs>
โอ้ยว่าได้เลยคัด
เฮ้ย วันนะครับ
บ่เอาสุดเต็มเลยครับเอาสุดเต็มนี่ก็เอาครับ
คัด
เดี๋ยวก็เดี๋ยวว่าปู่สี่ศูนย์ไปแล้ว
อืม เออเขาจะว่า
<laughs> ยุงกันไหม
<laughs> บ่ครับไอ้
ยุ่งกัน
หุ่มกันมาอีก
หุมกันไม่อีกยากใจเพิ่นอีก
เอาสุดเต็มไหมครับ
มาแล้วพอใจดี
เฮาคัดกับบนตารางเฮาคัดกับบนซื่อ เฮาเอาบนกับมันมาล่างสิมาล่างได้ตัวใดอีซื่อ
ครับผม แต่ว่าสูตรเต็มของปูนี่มันยี่สิบคู่เนาะ
ยี่สิบคู่
แต่ว่าปูเฮ็ดไว้แล้วแต่ว่าต้องรออีกประมาณสักกี่มื้อปู
คันเฮามาคัดใส่ สูตรสามสิบมันมองงวดก่อนนั่น
ครับผม
เฮามาคัดใส่สามสิบงวดที่สามสิบเห็นบ่
ครับผม
เฮามาคัดลง มันจะได้ มันจะได้อันนี้คือหลักมัน สิบ หลักสิบหลักหน่วยมันจังซี่นะ
ครับผม
สามเจ็ดเก้าหลักหน่วยหนึ่งกับหนึ่งกับเก้าเฮามาเทียบกันมันมีแต่หนึ่งตัวเดียวเห็นบ่
เออมีตัวหนึ่งตัวเดียวปู
อันนี้มันมีแต่สี่กับ หนึ่งหนึ่งกับสี่จังซี่นะ
ครับผม
นี่มันเลยเป็นตัวหนึ่งคันเฮาคัดคัดปกติมันจะได้แต่เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าจังซี่นะ
ครับผมเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าครับปกตินะปูเนาะ
นั่นละมันเฮามาคัดเฮามาคัดใส่ตัวนี้ หลักสิบสามตัวหลักหน่วยสามตัวมันมา อันนี้เจ็ดแปดสามอันนี้สามเจ็ดมันจะมีแต่สามกับเจ็ดเห็นบ่ มันสูตรหนึ่งมันมีแต่ห้ากับเจ็ดจังซี่ไหม
ครับผม
อืมครับ
เฮาเลยเด่นเจ็ดหลักสิบตัวเดียวสินะ
งวดงวดนี้ก็งวดงวดนี้ก็สูตรเอาสูตรนี้บ่ปู
เฮาเฮาคัดหาหาตัวเด่นมันมา
ที่มาจับใส่
แม่น ตัวนี้คือเก่าอันละ
ว่าสูตรนี้ก็เดินเนาะปูเนาะ
เฮาก็มาจับหลักสิบมันจะเป็นเจ็ดแปดสามหลักหน่วยจะเป็นหนึ่งกับสี่จังซี่นะ
ครับผม
มันเฮามาคัดเน้นลงเน้นลงมันสิได้แต่เจ็ดเจ็ด
อันนี้ขั้นปูบ่แยกบนแยกล่างเขาทั้งบนทั้งล่างตัวนั้น
เฮาเลยมาคัดเป็นบนเป็นล่างนะ
ครับผม
นะมันก็เดิน
ขั้นขั้นบนล่างจังซี่เนาะ
เออขั้นบนล่าง
มันสิเข้าทั้งบนทั้งล่างเด้เพราะว่ามันรวม
เขาทั้งบนทั้งล่าง
บัดนี้ปูมาแยกบนแยกล่างบนเป็นบนล่างเป็นล่างมันก็ได้ให้บนลงล่างล่างขึ้นบน
ตัวนี้มันก็จะเป็นหกชุดมันมา
ครับผม
จะเป็นหกชุด จะมีสามหนึ่งสามเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าใช่ไหม เก้าหนึ่งเก้าเก้าจังซี่นะเอาหกตัวนี้มาส้นหกตัวนี้จังซี่นะหกหกหกคู่ตัวตรงนะ
อืม ครับนมัสการครับปูครับ
มันจะเหลืออยู่เจ็ดหนึ่งตัวเดียวเขาเลยบ่กล้าปล่อย เจ็ดหนึ่ง
โอ้
มันเจ๋งแฮะ
ผู้ไหนขั้นจับเต็มสุด
อ๋อ เจ็ดหนึ่ง
แม่นเจ็ดเจ็ดหนึ่งตัวเดียว
ขั้นจับเต็มสุดเขาทั้งบนทั้งล่างเลย
เขาวิเคราะห์ลงเรื่อยๆเรื่อยๆจังซี่นะ
ขั้นจัดเต็มนี่เขาทั้งบนทั้งล่างเลย
คันคันชุดเต็มตอนนี้ก็หกชุดหกชุดตรงจังซี่นะอันนี้ก็หกชุดตรงมันมา
สุดเต็ม
อันนี้เน้นบนเด้ มันจะได้แต่เจ็ดหนึ่งตัวเดียวนะ
ครับ
คันเฮาเน้นบนนะ ตัวนี้มันจะเป็นหกสามสามสองหกจังซี่มันเลยหกคู่จังซี่ เฮาก็มาเทียบใส่สามสิบงวดตัวนี้มันมันจะได้อยู่สองคู่เหลือเฉพาะเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเก้าเลยตัวนี้ก็หกหกหกชุดคือกัน
ครับผม
หกหกชุดตรงนะ หลักหน่วยได้หนึ่งกับสี่หลักสิบได้ เจ็ดแปดสามแล้วลงให้เจ็ดเจ็ดแปดสามเด็ด
อืมครับผม
คันคันคันเฮาเอาตัวนี้มันจะเดินเงากว่าจังซี่นะ มันจะเดินเงากว่าสามสิบงวดนะ มานี้เฮามาส้นเอาเอาหกตัวนี้มาส้นหกตัวนี้มันจะเหลืออยู่ เจ็ดหนึ่งตัวเดียว
ครับผมโอ
อัน้ละ
ครับผม
เฮาก็เลยโอ้ยเหลือหน่อยตัวหวด มัน มันมินนะมัน
มันมีมันมันคือสิ
มันหมิ่นสิครับ
เออมันมิน
มันก็คือสิขั้น
เจ็ดหนึ่งตรงๆตัวเดียวอันสินะ
ครับมันต้องเอา
มันเฮาเลยเฮาเลยเรียกเอา ทางใดทางหนึ่งไปสินะ
กันไว้พร้อม ครับผม
นั่นล่ะเฮาเลยเรียกเอาตัวนี้เลยหกคู่ตัวนี้เฮาก็เลยมาปล่อยแต่ เจ็ดสี่แปดสี่สามสี่เนี่ยกันห่อกันห่อหนึ่งพร้อมนี่ก็เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งสามหนึ่งจังซี่นะ
ครับผม อ้าวพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
กูว่าต้องรอไปก่อน
ผู้ พี่น้องเอฟ
รอไปก่อน
ซี แวบๆอยู่เมื่อกี้เนาะแต่ว่าเป็นหยัง เอามาแสดงความยินดีกับปู ปูให้บนขึ้นล่างให้ล่างขึ้นบน นะครับ
เอาพี่น้องกลับมาเบิ่งหลักฐาน อีกรอบเด้อพี่น้องเด้อให้ล่าง ให้ล่างขึ้นบนเนาะพี่น้องของปู่สี่ศูนย์ ส่วน บน กลับมาลงล่าง ขั้นจับเต็มคู่เต็มชุดกับเขาเนาะครับท่านผู้ชม หลักสิบ หลักหน่วยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ขั้นจับเต็มคู่เต็มชุดกับเขาตรงๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะหลักสิบหลักหน่วย ให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบนของปู่สี่ศูนย์ เอาก็รอจะ สี่หามือเนาะครับท่านผู้ชมปู่ก็สิปล่อย ก็จังทะลอด รับชมเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ที่ติดตามเนาะครับเนาะที่ติดตามแนวทางของปู่สี่ศูนย์ ก็บ่นานเกินรอเนาะพี่น้องเนาะ เอา รอไปก่อนพี่น้องครับผมอีกจัก สามมือสี่มือเนาะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม